สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sport Comment กันอีกครั้ง ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันแบดมินตันของนักกีฬาไทยกันนะครับ สำหรับรายการการแข่งขันที่จะทำการแข่งขันในสัปดาห์หน้า ก็จะเป็นรายการ Daihutsu Indonesia Master 2021 ซึ่งจะเป็นรายการระดับ World Tour Super 750 ชิงเงินรางวัลรวม 600,000 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 19.7 ล้านบาท โดยจะทำการแข่งขันระหว่างวันที่ 16 ถึง 21 พฤศจิกายน 2564 ที่สนามบาหลีอินเตอร์เนชั่นแนลคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ เมืองบาหลี ประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งในรายการ Daihutsu Indonesia Master 2021 มีนักกีฬาไทยเข้าร่วมทำการแข่งขันหลายคน ทั้งประเภทคู่และเดี่ยว เรามาเริ่มกันที่ประเภทชายเดี่ยวกันนะครับ คนแรกได้แก่กันตพลหวังเจริญ กุลวุฒิวิทิสาร และสิทธิคมธรรมศิลป์ ในประเภทหญิงเดี่ยวได้แก่ รัชนกอินทนนท์ พรปวีช่อชูวงศ์ พิทยาพรชัยวัน บุษนันท์อึ้งบำรุงพันธ์ สุพนิดาเกตทอง ในประเภทคู่ผสมได้แก่เดชาพลพัววรานุเคราะห์ ทรัพย์สิริแต้รัตนชัย คู่ของสุภักดิ์จอมเกาะ สุพิศราเพียวสามพราน และคู่ของธนุพัฒน์วิริยางกูล และเบญจาภาเอี่ยมสะอาด และในส่วนของประเภทชายคู่ได้แก่คู่ของสุภักดิ์จอมเกาะกับกิตินุพงษ์เกตเรน และประเภทหญิงคู่ได้แก่คู่ของจงกลพันธ์กิติธารากูล กับรวินดาประจงใจ และคู่สองพี่น้องเอี่ยมสะอาดอย่างเบญญาภาและณัฐการ และคู่ของพุทธิตาสุภจิรกุลกับทรัพย์สิริแต้รัตนชัย และในเกมแรกของแต่ละคนและแต่ละคู่จะเจอใครกันบ้างมาดูกันเลยครับ เริ่มจากประเภทชายเดี่ยวกันก่อนเลยนะครับ กันตพลหวังเจริญจะพบกับโกกิวัตานาเบะจากญี่ปุ่น กุลวุฒิวิทิสารจะเจอกับชายเดี่ยวมือหนึ่งจากเจ้าภาพ แอนโทนีซินิสุกะกินติ้ง ซึ่งเป็นมือวางอันดับ 5 ของรายการ และสิทธิคมธรรมศิลป์จะพบกับโจนาธานคริสตี้ โดยจะเป็นมือวางอันดับ 6 ของรายการจากเจ้าภาพด้วยเช่นกัน มาต่อกันในส่วนของประเภทหญิงเดี่ยวกันบ้างนะครับ เริ่มจากรัชนกอินทนนท์ซึ่งเป็นมือวางอันดับ 2 ในรายการนี้ จะพบกับอาสึกะทากาฮาชิจากญี่ปุ่น และบุษนันท์อึ้งบำรุงพันธ์มือวางอันดับ 7 ของรายการ จะพบกับซาอินะกาวากามิจากญี่ปุ่น พรประวีช่อชูวงศ์ซึ่งเป็นมือวางอันดับ 5 ของรายการ จะพบกับมารีแบทโทมิเนจากฝรั่งเศส พิทยาพรชัยวันจะพบกับโฮยอสจากฝรั่งเศส และสุภัตินาเกตทองจะพบกับพีวีสินทุ ซึ่งเป็นมือวางอันดับ 3 ของรายการจากอินเดียครับ และต่อมาก็จะเป็นประเภทหญิงคู่นะครับ คู่ของจงกลพันธ์กิติธารากูล รวินดาประจงใจ ได้บายในรอบแรกไม่ต้องทำการแข่งขัน ส่วนคู่ของเบญญาภาเอี่ยมสะอาดและณัฐการเอี่ยมสะอาด ก็จะพบกับชิซาโตะโฮชิ อาโออิมัตสึดะ ซึ่งเป็นคู่ญี่ปุ่นที่เพิ่งจะคว้าแชมป์ฮาโลโอเพ่น 2021 ที่เยอรมนี และพุทธิตาสุภจิรกุล ทรัพย์สิริแต้รัตนชัยจะพบกับรามาดันติและสุเกียนโตจากอินโดนีเซียครับ เรามาต่อกันที่ประเภทชายคู่ ซึ่งเป็นคู่หนึ่งเดียวของไทยณเวลานี้ นั่นก็คือคู่ของสุภัคจอมเกาะ และกิตินุพงษ์เกตเรน ที่จะพบกับฮิโรกิ โอกามุระ และมัซยุกิ โอโนเดระ จากญี่ปุ่น และในประเภทสุดท้ายนะครับ เป็นประเภทคู่ผสม ซึ่งของไทยเราก็มีทั้งหมด 3 คู่ด้วยเช่นกัน ได้แก่ เดชพล พัววรานุเคราะห์ ทรัพย์สิริแต้รัตนชัย ซึ่งเป็นมือวางอันดับ 1 ของรายการ จะพบกับยูกิ คาเนโกะ และมิซากิ มัตสึโตโมะจากญี่ปุ่น คู่ของสุภัคจอมเกาะและสุพิศราเพียวสามพาน ก็จะพบกับริฮาน กุชัยจันโต และลิซ่า กุสุมาวาตีจากอินโดนีเซีย และคู่สุดท้ายของไทย ธนุพัฒน์วิริยางกูล เบญจภาเอี่ยมสะอาด จะพบกับคู่มือวางอันดับ 4 จากอังกฤษ มาคัสเอลิส และลอเรนสมิธ และนี่ก็คือโปรแกรมของนักแบดมินตันไทยทั้งหมดที่จะทำการแข่งขันกันตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 21 พฤศจิกายน 2564 ในรายการ Daihutsu Indonesia Master 2021 ซึ่งแฟนๆแบดมินตันสามารถรับชมได้ทาง True Sport HD 3 และ True Sport 7 นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ และชอบใครเชียร์ใครก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปอัปเดตคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ